รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin Tiwi.
เป็นเช้าเดือนธันวาที่รู้สึกสดใสมากๆครับทุกคน วันนี้ผมอยู่ในเมืองเลยฮะ ผมอยู่ที่หน้าตลาดชุมชนบ้านดอกไม้ หรือเมื่อกี้ผมแอบถามคุณแม่มาแล้ว เขาบอกว่า
เป็นตลาด
เป็นเหมือน
วรจักรค่ะ
ตลาดวรจักรคนที่นี่นะครับ คนโบราณที่นี่เขาจะเรียกว่าตลาดวรจักร ของกินเยอะมากทุกคนวันนี้ตะเวนกินทั้งวันแน่นอน จะมีร้านอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปดูกันครับ ลุยฮะ นี่คือบัวลอยน้ำขิง ที่ใส่น้ำแข็ง ปกติเขาจะกินกันร้อนๆใช่ไหม แต่พี่ตากล้องผมเขาชอบกินแบบเย็นๆ ก็เลยใส่น้ำแข็ง กลายเป็นบัวลอยน้ำขิง บวกน้ำแข็ง มีอีกร้านหนึ่ง ร้านที่อยู่หน้าตลาดนี่แหละ ที่เมื่อกี้ตอนเดินเข้ามาผมแวะคุยกับแม่แล้ว เป็นกุ้ยช่ายกับขนมขนมขนมอะไรวะ ขนมอะไรสักอย่างหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้เหมือนกัน เดี๋ยวพาไปดูครับไป นี่คือเจ๊ฮวย อิ๋วกล้วยถูกไหมฮะ อิ๋วกล้วย อิ๋วกล้วย ของแม่คือเป็นขนมอะไร
ขนมแต้จิ๋ว
ขนมแต้จิ๋ว
สูตรโบราณ
อืม นอกจากขนมแต้จิ๋วแล้วมีอะไรอีกบ้างมี
แล้วก็มีกุ้ยช่าย
มีกุ้ยช่ายด้วย
ค่ะ
อ่า
มีกุ้ยช่ายสีชมพูสีแดง
อ่าถ้ามาร้านแม่ต้องสั่งอะไร ต้องสั่งขนมแต้จิ๋วถูกไหม
ใช่
อันนี้เหรอ อันนี้เขาเรียกว่าขนมแต้จิ๋วเหรอ
อันนี้อันนี้ขนมแต้จิ๋ว
เอา งั้นผมเอากระหล่ำหนึ่งอันนะหนึ่งชิ้น หน่อไม้หนึ่งชิ้น
ค่ะ
แล้วก็เอา กุ้ยช่ายด้วย
ห้าสิบบาท
ได้ ขายตรงหน้าตลาดนี่มาตลอดเลยฮะ
ใช่เพราะว่าเกิดที่นี่
โอ้ เกิดที่นี่ครับ
ใช่
เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย
ใช่เกิดที่นี่จ้ะ
ย่านวรจักร เดินมาเมื่อกี้ผมถาม อามงอาม่าฮะตลาดนี้ก็จะเป็นคนเก่าแก่เขามาเดินกันนะครับแปลว่าตลาดนี้อยู่มานานแล้วเพราะว่าร้านที่ผมหามาเนี่ยคือร้านขนมเปี๊ยกถึงแล้วด้วยครับนี่มาชี้ดูร้านลับๆของแท้ ร้านลับๆเลยพอดูป้ายแล้วมองไม่เห็นด้วยนะฮะนี่เจ้าของร้านเรียนอยู่ด้านหน้าแล้วนะเดี๋ยวพามาดูครับ สวัสดีครับพี่บี
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
เบ๊
ยงหลี
ย่งหลี
ใช่ครับผม
ขนมเปี๊ยะเจ้าดังในตำนานนะครับเปิดมานานกว่า
แปดสิบปีครับ
แปดสิบปีโอ้โหกี่รุ่นแล้วนะพี่
รุ่นที่สามแล้วครับผมเป็นรุ่นที่สาม
รุ่นที่สามก็คือตั้งแต่
อากงคุณพ่อแล้วก็ตัวผม
อากง คุณพ่อแล้วก็มาเป็นพี่บีถูกไหมครับอืมที่ร้านของเรามีอะไรบ้างพี่
ใช่ครับ ครับจริงๆคือร้านของเราค่อนข้างครบวงจรในเรื่องของขนมเปี๊ยะครับผมไม่ว่าจะเป็นขนมมงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นงานแต่งหรือว่างานเทศกาลต่างๆเรามีครบทุกอย่างครับผมแต่ว่าถ้าสมมติว่ามาแล้วอยากจะให้ชิมจริงๆเป็นถั่วส้มเป็นถั่วเช้งครับผมแล้วก็เป็นไส้ถั่วเค็มครับ
ครับ อืม มีให้ชิมไหม
ได้เดี๋ยวผม
ผมต้องชิมแล้วล่ะ
ได้เลยครับผม
ไอ้ลองอันนี้ได้ไหมไอ้ถั่ว
ถั่วถั่วส้มใช่ไหมครับ
ถั่วถั่วส้มถั่วส้ม
ได้เลยครับผมนี่นะครับได้เลยครับ
ขออนุญาตนะครับใช้มือเลยนะครับ
ได้ครับผม
นี่นะครับ โอ้นี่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  ไส้แน่นนะ ได้เยอะเลยชิมก่อนเลย ไม่หวานเกินไปด้วยนะ
ใช่ครับผม
ก็คือร้านอยู่ตรงนี้มาตลอดแปดสิบปีเลยฮะ
ใช่ใช่ครับผม
ร้านลับมากนะพี่
<laughs>
ต้องมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับขนมแบบนี้อร่อยนะตำนานกว่าแปดสิบปีเบ๊
ยง
ย่งหลี
ครับ
นะครับผมในตลาดชุมชนดอกไม้นะครับหรือเขาเมื่อกี้ผมถามแม่ว่าเขามาบอกว่าเป็นแบบตลาดเก่าวรจักร
ใช่ครับตลาดวรจักรครับผมใช่
ใช่ไหมครับ ตลาดวรจักรนะครับแวะกันมากันได้นะครับผมสุดยอด เอาจริงๆวันนี้ผมก็เดินเหนื่อยมาทั้งวันนะครับแล้วก็เลยคิดว่าจะต้องหาร้านอาหารอร่อยๆกินสักร้านหนึ่งเนี่ยแต่พอเดินมาที่วรจักรไอตอนแรกเราก็คิดนะว่าวรจักรเนี่ยปกติมันมีแต่พวกอะไหล่รถยนต์ไม่ใช่หรอมีแต่อู่ซ่อมอะไรเงี้ยแล้วเราจะเจอร้านอาหารไหมแต่พอเดินมานี่ปุ๊บเริ่มเห็น เริ่มเห็นแล้วว่าเฮ้ยนี่แหละน่าจะใช่เพราะว่าเดินมาเนี่ยแว็บแรกเนี่ยผมคิดว่าเป็นร้านซ่อมรถอยู่นะเป็นร้านอะไรนะแต่กลิ่นมันไม่ใช่ทุกคนครับแล้วตอนนี้นะฮะเทปอยู่กับพี่บีมนะครับผมเจ้าของร้านลวกๆสวัสดีครับพี่บีมครับ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ
พี่บีมขอถามก่อนเลยว่าทำไมต้องเป็น ร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อทั้งที่แบบอยู่ในละแวกเป็นร้านอะไหล่รถยนต์อะไรเงี้ยพี่เพราะอะไรครับ
ครับผมต้องบอกว่าผมเติบโตมากับถนนเส้นนี้ครับ ทีเนี้ยก็แบบอยู่เส้นนี้มานานแล้วห้องเนี้ยมันปิดมาประมาณสี่ปี เพราะว่าเราย้ายกิจการไปอยู่ตรงสายสองแต่ว่าตรงเนี้ยเราย้ายไปเป็นสายสองมีแบบพวกประกันภัยมีโกดังมี warehouse อะไรเงี้ย
ครบทุกอย่างเลยตรงนั้น
ตรงนี้มันว่างบีมก็เลยแบบเฮ้ยเสียดายที่ก็ริมถนนแล้วตรงเนี้ย
อ่า
รถผ่านวันหนึ่งเป็นแสนคันเลย เราก็เลยมองว่าผมดู location แล้วมันน่าจะทำอะไรสักอย่าง ก็เลยเอาอะไรที่มันเป็น local ง่าย แล้วเรามีสูตรอยู่แล้ว เพียงแค่ปรับมาอยู่ในสูตรลวกลวกวรจักร ก็มาเป็นอย่างนี้ฮะร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวหมูหม้อไฟหมูหม้อไฟเนื้อมาเป็นลวกลวกวรจักรครับ
อืมแล้วทำไมต้องเป็นลวกลวกอ่ะพี่
อืมลวกๆแค่
เอออันนี้อันนี้อันนี้คำนี้น่าสนใจนะ
อันเนี้ยเพราะว่าเราทำทุกอย่างเกี่ยวกับลวกด้วยหนึ่งนะสองคือผมนั่งคิดแม่งชื่อร้านอะไรดีว่า
อ่า
เออเราลวกเนอะลวกลวกภรรยาผมบอกชัดเลย เพราะว่าเราเป็นผู้ชายลวกลวกทำอะไรเร็วๆ
ขอโทษนะพี่อันเนี้ยผมแอบผมแอบแวบแรกเหมือนกันตอนแรกที่คุยกับโปรดิวเซอร์โอเคพี่บีมของเรานี่มีเมนูอะไรบ้างครับพี่ที่อยู่บนโต๊ะ
<laughs> มันโดนเมียด่า ครับ ที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยนะฮะอ่าหลักๆเลยเนี่ยร้านเราเป็นร้านเตี๋ยวหมูเตี๋ยวเนื้อขายแบบหม้อไฟแล้วก็จะมีแบบพวกลวกจิ้มเนื้อชาบูหมูชาบูมีเล้งมีมันลอย
ครับผม ครับ
ซึ่งตรงเนี้ยเราต้ม
เออนี่ผมแอบสงสัยดูในเมนูมันลอยคือ
ใช่ คือเราต้มเนี่ยเราเราเลือกมันส่วนที่ติดกับเนื้อแล้วเราตุ๋นจนมันเนี่ยออกมาจากเนื้อแยกกันเห็นไหมฮะ
อ๋อเหรอพี่
ถ้าทานไปเนี่ยมันจะละลายในปากเลยครับสุกเดี๋ยวต้องบอกว่าด้านหน้าเนี่ยนะครับจะรบกวนอันนี้เขาเรียกว่าขาวัว
ครับ
ตุ๋นอันนี้จะเสิร์ฟหลังสามทุ่มครับเพราะว่าผมจะต้องเอาทำการตุ๋นมันจนเปื่อยเปื่อยเสร็จเนี่ย
ครับพี่
เนื้อเขาเรียก bone marrow ข้างในหรือไขวัวเนี่ยไขกระดูกเนี่ยก็จะเอาออกมาทานเป็นคอลลาเจนได้
ครับ อ๋อเหรอฮะ
ให้คุณลองได้ไหมอ่ะ
ได้ครับพี่พี่บีมมาเลย
กรุณาเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเอาน้ำ
ผมต้องผมต้องกินยังไงก่อนดีกว่าหมายถึงว่ามันต้องตักยังไงครับ
อ่า ตักน้ำเข้าไปครับ แล้วก็จะใช้หลอดดูดก็ได้ หรือว่าจะเทออกมาก็ได้
อ๋อเหรอใช้หลอดดูดเหรอ
ใช่
เฮ้ยเจ๋ง เดี๋ยวนะนะเอาอย่างนี้เหรอ
นี่นี่นะเข้าไปเลยครับ
อร่อยนะแล้วก็คุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปนะ
อืม ปกติไปร้านอื่นเนี่ยถ้าเริ่มต้นก๋วยเตี๋ยวเอ่อเกาเหลาก็สองร้อยแล้วร้อยห้าสิบแล้วใช่ไหมครับ
จริงพี่ ชามใหญ่ๆเงี้ยชามเงี้ยแบบเต็มจานมันก็สองร้อยนะครับ
อันนี้ฝากบอกต่อด้วยนะครับ
เฟี้ยวอ่ะ ได้ครับ
ฝากบอกต่อหรือหลายๆคนต้องขอบคุณมากๆเลยที่ทั้งรายการแล้วก็ก็จะเป็นแบบเดี๋ยวนี้เขาไม่มีอินฟลูเอนเซอร์เยอะเนาะ
ครับพี่ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้พี่บีมฝากร้านดีกว่าครับฝากร้านด้วย
ครับบีมฝากลวกๆวรจักรด้วยนะครับเพราะว่าบีมตั้งใจเปิดมาเนี่ยอยากให้ทุกคนเนี่ยกินได้ทุกมื้อแล้วก็คิดถึงเตี๋ยวเนื้อคิดถึงหม้อไฟเนี่ยให้มาร้านบีมได้เลยจอดรถสะดวกด้วยเราเปิดตั้งแต่หกโมงเย็นปิดตีหนึ่งนะครับแล้วก็เปิดทุกวันปิดวันจันทร์ครับส่วนงานในวงการบันเทิงตอนนี้ก็ซีรีส์ละครหรือว่าจะเป็น ภาพยนตร์เนี่ย
ครับ
ตอนนี้ไปรับแบบภาพยนตร์นอกเยอะครับเล่นไปสองสามเรื่องก็เดี๋ยวปีสองพันยี่สิบห้าเนี่ยก็จะรับอยู่อีกเรื่องหนึ่งก็แต่ตอนนี้ยังอยู่ในวงการครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้ทำพิธีกรอะไรเท่าไหร่
อืม ครับพี่ ครับพี่
ก็ก็เรียนเชิญนะครับตอนนี้ก็ว่างไม่ว่าจะงานอะไรก็ตามทุกคอนเทนต์ผมผมก็ทำเกี่ยวกับคอนเทนต์พวกมอเตอร์สปอร์ตอยู่แล้วด้วย
ครับผม
ก็ใครที่ชื่นชอบแข่งรถอยากจะเรียนแข่งรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์เจ็ตสกีเรือผมก็เป็นครูฝึกแล้วก็เป็น instructor ให้ด้วยก็ลองติดต่อดูทางช่องทาง ไอ จี บิมก็ได้ครับ
ได้ครับโอเคครับขอบคุณมากครับพี่ครับ
ขอบคุณนะ
เดี๋ยวขออนุญาตซัดที่อยู่บนโต๊ะ
ซัดต่อเลย
ทั้งหมดนี้ให้หมดเลยนะครับสุดยอดไปลุยครับ และนี่ก็คือเรื่องราวและความประทับใจจากการเดินทางในย่านวรจักรครับที่เทปได้พาทุกคนไปสัมผัสเสน่ห์ของชุมชนเก่าแก่พร้อมเพลิดเพลินกับขนมเปี๊ยะสูตรดั้งเดิมจากร้านเบยงหลีและอิ่มอร่อยกับร้านลวกๆวรจักรหากใครกำลังมองหาทริปสั้นๆในกรุงเทพนะครับที่ได้ทั้งรสชาติและความทรงจำดีๆย่านวรจักรคืออีกหนึ่งทางเลือกครับ
Amarin Tiwi.